ไตรมาส 63 หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน คชบารมี ปี 2563 คชสาโร อิโตโพธิสะ ราชสิงโห มหิทธิโก หือรืออังอะ ศึกษาและสะสมรับชมได้ในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆจันทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโล วันนี้ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ วันนี้เราจะศึกษามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2563 ไตรมาส 63 หรือมีดคชสารรุ่นคชบารมี 99 นะ มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ณอุโบสถวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะ แล้วก็จะมี ซองมาให้1ซองนะ เป็นมีดคชบารมี 99 นะ หรือไตรมาส 63 นั่นเองนะ ก็จะ ดูจากไม้เป็นไม้เก่านะครับ ไม้สลาเก่านะ สวย แล้วก็แหมเป็นแหมแปะตังลายเงินนะครับ เห็นไหมครับ แหมเป็นแหมแปะตังลายเงินนะ แล้วก็ ไม้ก็เป็นไม้เก่านะ สวยงามนะ ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งของปี 63 ที่น่าใช้เช่นกันนะครับ นะ การตอกลายนะ จะตอกเป็น ลายเสียนช้างหรือคชบารมีนะ เป็น เสียนช้างนะครับ นี่เห็นไหม เสียนช้างใหญ่เลย และต่อคำว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ต่อคำว่าไตรมาส 63 นะครับ นะ ต่อคำว่าไตรมาส 63 มวลสารอุดกันมีดก็เต็มเข้มขลังนะครับ นะ เห็นไหม เห็นไหม มวลสารกันเดิมนะ และจะตอกคาถาไว้ตรงนี้นะครับว่า ตอกคาถาไว้นะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นตอกคาถานะครับ อีกฝั่งหนึ่งตอกเสียนช้าง ฝั่งหนึ่งตอกคาถาก็จะเป็น แล้วก็จะมีคาถากำกับมา ก็คือตั้งนะโม3จบ และท่องว่าคชสาโร อิติโพธิสัตโต ราชสิงโห มหิทธิโก อรหัง หือรืออังอะ3จบนะครับ ก็จะเป็นการ อาราธนามีดหมอรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2563 นะครับ ก็จะมีการตอกโค้ด โค้ดจะเป็นการตอกเหมือนภาษาฮินดูนะครับ เป็นโค้ดเฉพาะนะ เป็นการตอกเหมือนภาษาฮินดูนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับนี่ นะ แล้วก็จะตอกเลขไว้นะ ตอกเลขไว้ นะครับจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ น่าจะสร้างประมาณ600เล่มนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะ สวยงามนะ ท่านใดมองหาใช้งานนะ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นคชสาร รุ่นคชบารมี99นะท่านใดมองหาใช้งานนะ เอางี้ว่ะ จบเลย 3,300 บาท นะ 3,300 บาทคชบารมีปี63นะ 3,300 บาทมี2เล่มนะครับเลข188กับ63นะครับ รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพแหมเป็นแปะตังลายเงินดูมวลสารดูดกันมีดนะเต็มเปี้ยเลยนะครับนี่ เต็มนะครับนี่ ล้นเลยนะ 3,300 บาทมีแบ่ง2เล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับและเลขสวยด้วย63รวมเลข9นะ แล้วก็188นะ สวยมากนะ นี่นะ สวยงามเข้มขลังนะจำนวนการสร้าง600เล่มนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจำนวนการสร้าง600เล่มผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ผมจำได้ว่า มีดไตรมาส63นะส่วนมากจะสร้างประมาณ600เล่ม แต่รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะ เรื่องของเรื่องคือ ลืมข้อมูลไงมีดมันเยอะ <laughs> รีบทำคลิปนะ ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะท่านใดมองหาใช้งานทักแชทรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับ มีดหมอคชสารรุ่นคชบารมี99นะปี63นะครับ ชมความสวยอีกครั้ง นะ แบ่งปันเบาๆ 3,300 บาทนะครับ นะรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ